Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore.
สวัสดีครับผมทีมงานน.การช่างนครสวรรค์นะครับ วันนี้พามาชมงานขุดสระเก็บน้ำนะครับ พร้อมทำถนนคันดินล้อมรอบแปลงนะครับ แปลงนี้จะอยู่ที่อำเภอวังทรายพูนนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ ก็มันเสร็จตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนแล้วนะครับพอดีว่าช่วงนี้ยุ่งๆนะครับ เลยยังไม่มีเวลาถ่ายลงนะครับ อันนี้ผมก็ไปตามเก็บมันเสร็จเมื่อผมลงเมื่อตอนก่อนสงกรานต์นะแล้วก็มาหยุดสงกรานต์อาทิตย์หนึ่งเลย แล้วก็มาเริ่มอีกทีก็คือช่วงหลังสงกรานต์นะครับ แล้วก็เสร็จช่วงเดือนเมษายนนะครับ อันนี้ก็ผ่านมาแล้วหลายฝนนะครับ มาผมก็ขอเริ่มด้วยตัวพื้นที่ปลูกบ้านนะครับ หน้ากว้างถ้าผมจำไม่ผิดนะ35 เมตรนะ แล้วก็ยาวเท่าไหร่จำไม่ได้35 คูณ 35หรือไงนี่นะครับ ความสูงก็เมตร ประมาณเมตร40เมตร50เซนนี่คือไฮไลท์เลยนะครับ ตัวสระน้ำนะครับสระน้ำขนาดหน้ากว้าง25เมตร ยาว70เมตรนะครับ ลึก8เมตรนะ ชั้นแรกจะขุดลึกลงไปที่ความลึก1เมตรนะครับ แล้วก็วางเป็นชั้นพักกว้าง 1.5 เมตรนะครับ แล้วก็ชั้นต่อไปก็ขุดลึกลงไปอีก2เมตรนะครับ แล้วก็วางชั้นพักแล้วอีก2เมตร แล้วก็พอถึงชั้นสุดท้ายนะครับ ชั้นที่เป็นน้ำนะครับ นั่นจะซัดลึกทีเดียวเลย3เมตรเลยนะครับ ถึงก้นสระเลย ก้นสระมันเหลือความกว้างแค่ประมาณ 5-6 เมตรเองนะครับ ช่วงตอนที่ยังไม่ได้เติมน้ำนะ พอดีว่าผมเพิ่งจะมีเวลาผ่านไปเก็บภาพมุมสูงนะครับ ดินทั้งหมดที่ขุดจากสระนี้นะครับ ก็เอามาทำเป็นถนนล้อมรอบแปลงนะครับ พื้นที่แปลงนะผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเกือบ20 ไร่หรือเปล่านะครับ อันนี้จำผิดจำถูกนะครับ มันค่อนข้างหลายแปลงนิดนึงแนวสระเราก็ตัด slope ไล่ชั้นนะครับ ทีแรกมันคมกว่านี้นะ ก็เจอฝนเจออะไรนะครับ ก็ตามกาลเวลานะ ทีแรกคมๆเลย พอดีว่าวันที่เสร็จนะครับ มันเสร็จช่วงเย็นพอดีแล้วผมไม่ได้เข้าไปนะครับ ถนนรอบแปลงนะครับ ก็จะมีความกว้างตั้งแต่ ถ้าช่วงขอบสระจะกว้างอยู่ประมาณ8เมตรนะ ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ ช่วงที่เลยสระไปก็จะกว้าง3เมตรนะ ความสูง1เมตร ยาวล้อมรอบแปลงเลยนะครับ พื้นที่เป็นแบบแคบแต่ยาวนะครับ แคบมากหน้ากว้างไม่กี่เมตรเอง แต่ยาวมากนะครับ แล้วก็นะครับมีขุดตัวร่องน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ร่องน้ำกว้าง2เมตร ลึก 1.5 เมตรนะ เอาไว้ส่งน้ำจาก คลองสาธารณะไว้เข้าเติมสระนะครับ อันนี้ครับร่องที่ผมขุดแล้วก็ช่วงต้นคลิปแรกๆเลยนะครับ จะมี คลอง2เส้นนะครับ แบบนี้ คันดินที่เห็นก็กว้าง3เมตร สูง1เมตรนะครับ3เมตรสูง1เมตรนี่วัดด้านบนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นถนนล้อมรอบแปลงทั้งหมดนะครับ โอเค พี่ๆท่านใดสนใจงานขุดก็ติดต่อที่เบอร์โทร 064-952-4155 ขอบคุณครับ